นิทานธรรมเรื่องวัดดอนบุญ ตอน ขุนหาญศาลเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ ในคลองท่าทองหลางตอนใกล้ปากคลองมีศาลเก่าๆอยู่ศาลหนึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าศาลเจ้าพ่อขุนหาญ เรื่องศาลเจ้าพ่อขุนหาญนี้มีประวัติเรื่องราวโดยย่อว่า เมื่อประมาณ40กว่าปีล่วงมาแล้วพวกอังยี่ได้กำเริบขึ้นที่เมืองนี้ และบังอาจคุมกันเป็นพวกพ้องแล้วรุมรังแกราษฎรทั้งหลายที่ไม่ใช่เป็นพวกด้วย ในขณะที่ทางบ้านเมืองยังทำการปราบปรามพวกอังยี่นี้ให้ราบคาบไม่ได้ มีหัวหน้าชาวบ้านคนหนึ่งชื่อหาญและเป็นผู้มีน้ำใจกล้าหาญสมชื่อ มีความเจ็บใจที่คนไทยต้องถูกพวกอังยี่รังแก จึงได้รวบรวมกำลังคนไทยแล้วต่อสู้กับพวกอังยี่เหล่านั้นโดยไม่กลัวเกรง กำลังผู้คนของพวกอังยี่มีมากกว่าเกินกว่ากำลังที่พวกคนไทยทั้งหลายจะต่อสู้ได้จึงต้องพ่ายแพ้แก่พวกอังยี่อย่างยับเยิน ตัวหัวหน้าคือนายหาญผู้กล้าหาญถูกรุมทำร้ายต้องถึงแก่ความตาย ทั้งที่มือขวายังคุมดาบไว้แน่น และตายที่ตรงริมฝั่งคลองท่าทองหลางตอนเลยปากคลองก็ไปเพียงเล็กน้อย ครั้นภายหลังต่อมาเมื่อทางการได้ปราบปรามพวกอังยี่จนราบคาบลงไทยแล้วเจ้าเมืองฉะเชิงเทราทราบเรื่องที่นายหาญช่วยเหลือชาวบ้านเมืองและราษฎร โดยกล้าเป็นผู้นำพวกคนไทยเข้าต่อสู้กับพวกอังยี่กำเริบและแข็งข้อต่อบ้านเมืองแล้วข่มเหงราษฎรให้ต้องเดือดร้อนจนตัวนายหาญต้องตายเพราะเอาชีวิตเข้าแลกกับพวกอังยี่ในครั้งนั้น ก็ได้รายงานเรื่องขึ้นไปโดยลำดับ จนความเรื่องนี้ได้ทราบใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานบรรณศักดิ์ตั้งให้นายหาญที่ตายแล้วเป็นขุนมีราชทินานามว่าขุนหาญกำจัดพาน เพื่อเป็นเกียรติยศแก่นายหาญและแก่ทายาทของนายหาญสืบต่อไป และต่อมาเจ้าเมืองฉะเชิงเทราจึงได้จัดสร้างศาลขึ้นณที่ซึ่งขุนหาญกำจัดพานถึงแก่กรรม ในการต่อสู้กับพวกอังยี่เป็นศาลไม้สูงจากพื้นดินขึ้นไปประมาณ1 วาครึ่ง และกว้างประมาณ1 ศอกคืบศาลหลังนี้มีชื่อเรียกว่าศาลขุนหาญ ต่อมาภายหลังชาวบ้านทั้งหลายได้เรียกตามความนิยมว่าศาลเจ้าพ่อขุนหาญ และปรากฏว่าได้มีประชาชนทั้งหลายจำนวนมากเชื่อมั่นในอภินิหารและความศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้าพ่อขุนหาญ แล้วเคารพนับถืออย่างแท้จริงทั่วกันแม้เรือแพที่ผ่านไปมาเมื่อผ่านศาลแห่งนี้ผู้ที่มาในเรือแพนั้นต้องแสดงความเคารพทุกครั้งไป และได้มีงานประจำปีเพื่อร่วมสักการะต่อเจ้าพ่อขุนหาญที่บริเวณศาลแห่งนี้ทุกปีไม่ได้ขาด แต่น่าประหลาดที่ตัวศาลซึ่งสร้างด้วยไม้นั้นบัดนี้ได้เก่าและผุพังลงอย่างมาก ทั้งยังถูกปลวกก่อรังเป็นจอมปลวกใหญ่จนเกือบเต็มศาลทั้งหลังแต่ก็ไม่มีผู้ใดกล้าทำการซ่อมแซมหรือสร้างศาลขึ้นใหม่ให้มั่นคงถาวร เพราะลือกันว่าเจ้าพ่อขุนหาญได้เข้าประทับทรงในร่างทรง และสั่งห้ามไว้ไม่ให้ผู้ใดแตะต้องหรือทำลายศาลเก่าเป็นอันขาดและไม่ให้ซ่อมแซมหรือสร้างศาลขึ้นใหม่ด้วย หากไม่เชื่อฟังหรือกล้าฝืนความประสงค์จะต้องมีอันเป็นไปในทางไม่ดีแก่ผู้ที่ทำนั้นอย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้ศาลเจ้าพ่อขุนหาญจึงมีสภาพผุพัง และยังมองเห็นเป็นศาลก็โดยรอบบริเวณนั้นมีตุ๊กตาและเครื่องบูชาต่างๆตั้งวางไว้อย่างระเกะระกะรอบตัวศาล ทั้งยังมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมศาลไว้โดยมีเถาวัลย์และไม้เลื้อยต่างๆห้อยลงพันศาลอีกด้วย จนดูเขียวครึ้มและรกรุงรังอย่างมากตลอดจนในลำคลองหน้าศาลก็มีกุ้งปลาชุกชุมมากกว่าที่อื่นและไม่มีผู้ใดกล้ารังแกจับสัตว์ในบริเวณนั้น เพราะถือว่าเป็นบริวารของเจ้าพ่อด้วย เรื่องเจ้าพ่อขุนหาญมีผู้ทรงจำและเลื่องลือเลื่อมใสในความเก่งกล้าตลอดจนเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์โดยทั่วกัน จนต่อมาเมื่อก่อนเกิดกรณีพิพาทอินโดจีนราวๆพ.ศ. 2481 ได้มีการเข้าทรงเจ้าพ่อขุนหาญขึ้นและได้ลือกันว่าเจ้าพ่อขุนหาญเข้าประทับในร่างคนทรงเป็นประจำทุกวัน เว้นแต่วันพระเท่านั้นโดยเข้าทรงในร่างของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อลูกจันทร์และบ้านของแม่ลูกจันทร์ก็อยู่ในคลองท่าทองหลางนั่นเอง เลยศาลเจ้าพ่อขุนหาญเข้าไปเพียงเล็กน้อย ปกติมีการเข้าทรงเวลาประมาณบ่าย 2 โมงผู้คนที่ทราบเรื่องและมีความเชื่อถือเลื่อมใสในเจ้าพ่อขุนหาญ ก็ได้แตกตื่นกันมาที่บ้านแม่ลูกจันทร์เพื่อขอให้เจ้าพ่อขุนหาญช่วยเหลือบำบัดทุกข์ความเดือดร้อนในเรื่องต่างๆให้แก่ตนโดยได้มาทุกวันที่มีการเข้าทรง และมากันวันหนึ่งวันหนึ่งเป็นจำนวนไม่น้อยเลย บ้างก็มาเพื่อให้เจ้าพ่อช่วยรักษาให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ บ้างก็มาเพื่อให้เจ้าพ่อช่วยบันดาลให้เกิดโชคลาภและความร่ำรวยแก่ตน บ้างก็มาเพื่อให้เจ้าพ่อปัดเป่าความทุกข์และความเดือดร้อนอันเกิดแก่ตนและครอบครัวของตน ซึ่งต่างคนก็ต่างมีความทุกข์และความเดือดร้อนเฉพาะหน้าไม่เหมือนกันและบางคนก็มาในเรื่องส่วนตัวอื่น เช่นขอให้เจ้าพ่อช่วยทำเสน่ห์ให้ตนบ้างให้สามีเลิกหลงภรรยาน้อยบ้าง หรือให้เลิกกับภรรยาหลวงแต่มาอยู่กินกับตนซึ่งเป็นภรรยาน้อยบ้าง ตามที่ตนต้องการให้เจ้าพ่อช่วย ยิ่งนานวันกิตติศัพท์เรื่องเจ้าพ่อขุนหาญที่มาเข้าประทับทรงที่บ้านแม่ลูกจันทร์แล้วช่วยเหลือคนที่บากหน้ามาได้สำเร็จผลตามความต้องการได้ก็เลื่องลือแพร่หลายไปได้มีผู้คนมาหาเจ้าพ่อขุนหาญที่บ้านแม่ลูกจันทร์จนแน่นล้นหลามบ้านทุกวัน คล้ายกับมีงานมหกรรมเป็นประจำทีเดียว จนในลำคลองท่าทองหลางตอนบริเวณหน้าบ้านของแม่ลูกจันทร์เต็มไปด้วยเรือเล็กเรือใหญ่จอดแน่นเกือบเต็มคลองทุกวัน แม่ลูกจันทร์หญิงคนทรงเจ้าพ่อขุนหาญนี้เดิมก็มีฐานะเป็นคนชาวสวนธรรมดาคนหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร เพราะมีสวนเป็นสมบัติของตนเพียงขนาดเดียว โดยที่สวนก็มีประมาณ10 ไร่เศษๆเท่านั้นเองแต่ต่อมาเมื่อมีผู้เลื่อมใสและมาหาเจ้าพ่อขุนหาญที่ตนเป็นผู้ทรงทุกวันและวันละมากๆแม่ลูกจันทร์ก็ร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะมีรายได้จากเรื่องนี้เป็นประจำฐานะของแม่ลูกจันทร์ก็เปลี่ยนไปจากเดิม โดยได้ปลูกบ้านหลังใหม่ขึ้นใหญ่โตและมีเครื่องใช้สอยครบถ้วนบริบูรณ์ทั้งยังตกแต่งบ้านด้วยเครื่องประดับนานาชนิดที่มีราคาสูงอย่างมาก การที่แม่ลูกจันทร์เปลี่ยนฐานะร่ำรวยขึ้นอย่างรวดเร็วนี้คล้ายกับว่าเจ้าพ่อขุนหาญได้ช่วยเหลือเกื้อกูลแก่แม่ลูกจันทร์เป็นพิเศษ โดยคนทั้งหลายร่ำลือกันว่าการที่เจ้าพ่อขุนหาญเข้าประทับทรงในร่างของแม่ลูกจันทร์เท่านั้น และไม่ยอมเข้าทรงในร่างผู้อื่นอีกเพราะแม่ลูกจันทร์มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเจ้าพ่อขุนหาญ โดยเป็นหลานแท้ๆของเจ้าพ่อขุนหาญฉะนั้นเจ้าพ่อขุนหาญซึ่งได้ถึงแก่กรรมไปนานแล้ว แต่ยังวนเวียนอยู่โดยเป็นทิพยกายที่ยังวนเวียนอยู่ในโลกมนุษย์ และรักท้องถิ่นเดิมอยู่มากจึงคอยช่วยเหลือผู้มีความทุกข์ที่มุ่งตั้งใจมาให้ช่วย โดยมาเข้าประทับทรงเฉพาะในร่างของแม่ลูกจันทร์ ซึ่งเป็นสายเลือดที่สืบมาจากเจ้าพ่อขุนหาญดังได้กล่าวไปแล้ว แม่ลูกจันทร์คนทรงเจ้าพ่อขุนหาญผู้นี้อายุประมาณ40 ปีเป็นหญิงที่ร่างท้วมค่อนข้างเจ้าเนื้อผิวเนื้อดำแดงพูดจาเสียงดัง กินหมากจัดจนฟันดำทั้งปากไว้ผมสั้นมีจอนผมทัดหูทั้งสองข้างเมื่อตอนยังสาวเคยมีสามีมาแล้ว แต่ก็ได้เลิกร้างกับสามีไปเป็นเวลาเกือบ10 ปีแล้วโดยไม่มีลูกเต้าด้วยกันและได้ครองตัวเป็นแม่ม่ายตลอดมาโดยอยู่กับมารดาที่มีอายุมากแล้ว และน้องชายของแม่ลูกจันทร์อีก2 คนซึ่งก็เป็นหนุ่มใหญ่แล้วทั้งสองคน โดยในตอนนี้น้องชายของแม่ลูกจันทร์ก็ไม่ต้องทำมาหากินอย่างอื่นเพราะมีหน้าที่คอยช่วยเหลือแม่ลูกจันทร์ในเรื่องการเข้าทรงเจ้าพ่อขุนหาญ และคอยขายดอกไม้ธูปเทียนตลอดจนยาต่างๆและน้ำมันน้ำมนต์ที่มีผู้ต้องการ ซึ่งก็มีขายพร้อมทุกอย่างที่บ้านของแม่ลูกจันทร์ด้วย เวลาผ่านพ้นไปโดยลำดับข่าวเรื่องอภินิหารของเจ้าพ่อขุนหาญก็เลื่องลือแผ่กว้างออกไปมากยิ่งขึ้น ทำให้มีผู้คนต่างถิ่นต่างเมืองเกิดความเลื่อมใสและหลั่งไหลมาดูและมาขอความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆต่อเจ้าพ่อขุนหาญที่บ้านของแม่ลูกจันทร์เพิ่มมากขึ้น และแน่นอนเมื่อมีผู้คนได้แตกตื่นกันมาเป็นจำนวนมากรายได้และผลประโยชน์ของแม่ลูกจันทร์ก็เกิดมีมากขึ้นตามไปด้วย จนต่อมาแม่ลูกจันทร์ประดับตกแต่งร่างกายด้วยทองคำและเพชรพลอยจนเหลืองอร่ามและแพรวพราวไปทั่วร่าง แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์โดยความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อขุนหาญยังคงที่อยู่ไม่เปลี่ยนแปลงไปเลย เมื่อเจ้าพ่อขุนหาญเข้าประทับทรงแล้วผู้ที่ตั้งใจมาขอความช่วยเหลือได้ขอให้เจ้าพ่อช่วยพยากรณ์หรือทำนายทายทักในเรื่องใดๆก็ตาม ช่วยรักษาโรคที่ต้องป่วยเจ็บรักษาที่อื่นไม่หายก็ตาม ตลอดจนในเรื่องที่ขอสิ่งของนำไปใช้เกิดเสน่ห์และให้เป็นเมตตามหานิยมก็ตาม และแม้ในเรื่องขอช่วยถอดถอนเสน่ห์เล่ห์กลต่างๆก็ตามก็มีผลสำเร็จได้จริงจังเป็นส่วนใหญ่ เมื่อผู้ที่มาขอความช่วยเหลือได้รับประโยชน์สมตามความมุ่งหมายก็ได้สรรเสริญความศักดิ์สิทธิ์และอภินิหารต่างๆของเจ้าพ่อขุนหาญอย่างมาก ทั้งเพื่อความเคารพนับถือและยอมถวายตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาเจ้าพ่อขุนหาญมากขึ้นโดยลำดับ ข่าวเลื่องลือที่ออกจากปากคนนั้นคนนี้ทำให้คนอื่นๆทั้งหลายต่างสนใจและพลอยเชื่อถือตามไปอีกด้วยอย่างแพร่หลายที่สุด อย่าว่าแต่ชาวบ้านเลยแม้พระภิกษุบางรูปซึ่งเป็นสาวกและเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้าแท้ๆก็ยังยอมลดตนลงมาเป็นศิษย์ของเจ้าพ่อขุนหาญอีกด้วยหลายรูปทีเดียว วันหนึ่งเวลาพ้นเที่ยงไปจวนจะบ่ายแล้วและน้ำในคลองท่าทองหลางไหลงวดลงจนเกือบจะแห้งคลอง มีชายสองคนที่ช่วยกันถ่อเรือมาดขนาดกลางออกมาตามลำคลอง และที่ตอนกลางลำเรือมีประทุนกำมะลอคร่อมไว้ ใต้ประทุนมีร่างของหญิงมีอายุแล้วคนหนึ่งนอนแซวอยู่เมื่อเรือลำนั้นมาถึงหน้าบ้านแม่ลูกจันทร์ก็หาที่จอดเรือ พอขึ้นตลิ่งได้แล้วช่วยกันอุ้มเอาหญิงที่ในเรือนั้นขึ้นฝั่งบอกกับผู้อื่นที่ถามว่าจะพาหญิงผู้นี้ซึ่งกำลังป่วยมากมาให้เจ้าพ่อขุนหาญช่วยรักษา แต่ว่าเวลานั้นเจ้าพ่อยังไม่เข้าประทับทรงคนทั้งหลายต่างมีความกรุณาจึงช่วยกันจัดที่คนเจ็บได้อาศัยนอนพักอยู่ที่แคร่ไม้ใต้ถุนบ้านแม่ลูกจันทร์นั้นก่อน ผู้หญิงที่กำลังป่วยอยู่นั้นคงจะมีอาการไม่น้อยเลยเพราะร่างกายซูบผอมกำลังน้อยมาก และตาเหม่อลอยโดยไม่มีน้ำเลี้ยงตาดูคล้ายจะทอดอะไรในชีวิตตนเองมาก ส่วนชายที่นำคนเจ็บนี้มาทั้งสองคนนั้นคนที่มีอายุมากเป็นสามีของคนเจ็บและอีกคนหนึ่งซึ่งยังหนุ่มอยู่เป็นบุตรชายของสามีภรรยานั้น ชายหนุ่มที่เป็นบุตรชายของคนเจ็บมีรูปร่างงดงามสมชายเรียกได้ว่าเป็นชายรูปงามคนหนึ่งซึ่งมีลักษณะเป็นที่น่าพึงพอใจของเพศตรงข้ามทีเดียว คะเนอายุอยู่ในราว20 ปีเศษๆแต่ทั้งพ่อและทั้งลูกในขณะนี้ดูมีกิริยาและท่าทางคล้ายวิตกกังวลใจ ในเรื่องอาการป่วยของหญิงผู้เป็นภรรยาและเป็นมารดาของตนอย่างยิ่ง เพราะไม่ยอมอยู่ห่างจากคนเจ็บเลยแล้วยังเฝ้าพูดปลอบโยนเอาใจคนเจ็บด้วยถ้อยคำที่ไพเราะนุ่มนวล ฟังแล้วน่าสนใจจนตะวันคล้อยเลยไปประมาณบ่าย 2 โมง และผู้คนก็ได้มาที่บ้านคนทรงจำนวนมากขึ้นโดยลำดับ เสียงกลองได้ดังจากบนบ้านโดยมีผู้ตีดังเป็นจังหวะผู้ที่รู้เรื่องก็ได้บอกกับพ่อลูกทั้งสองคนนั้นว่าเจ้าพ่อขุนหาญจะเข้าประทับทรงแล้วให้ขึ้นไปเฝ้าเจ้าพ่อ โดยให้ซื้อดอกไม้ธูปเทียนที่มีขายอยู่ข้างบันไดบ้านไปถวายท่านด้วย และขอให้ท่านช่วยรักษาคนเจ็บให้จะได้ยาไปรักษาโรคเพื่อคนเจ็บได้หายจากโรคต่างๆชายผู้เป็นพ่อจึงสั่งให้ลูกชายขึ้นไปเฝ้าเจ้าพ่อส่วนตนเองจะอยู่เฝ้าคนเจ็บณที่เดิม ชายหนุ่มผู้นั้นจึงละจากแม่และไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนจากผู้ขาย แล้วก็ตามคนอื่นขึ้นไปบนเรือนด้วยกิริยาที่งกเงินเพราะยังไม่ต่อสถานที่แห่งนี้ และมีความประวันที่จะต้องพบกับเจ้าพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์อันคนทั้งหลายเคารพนับถือ และเลื่องลือในอภินิหารซึ่งจะเข้าประทับทรงต่อไป ฉะนั้นเมื่อขึ้นไปบนเรือนจึงได้นั่งลงณเบื้องหลังของกลุ่มคนทั้งหลายที่นั่งล้อมผู้ทรง เพื่อสังเกตเรื่องราวการเข้าทรงเจ้าพ่อขุนหาญแล้วจะได้ขอความช่วยเหลือจากเจ้าพ่อต่อไป เมื่อเจ้าพ่อขุนหาญเข้าประทับทรงในร่างของคนทรงแล้ว ก็ได้เรียกผู้ที่มาออล้อมอยู่ให้เข้าไปพบทีละราย ตามแต่จะชี้เรียกและได้ถามถึงธุระประสงค์แต่ละรายแล้วก็ช่วยเหลือตามที่ต้องการ ผู้ใดเสร็จธุระแล้วก็ลาเจ้าพ่อลงจากเรือนไปจนผู้คนบนเรือนนั้นลดน้อยลงเหลืออยู่อีกเพียงไม่กี่คน ก็ถึงวาระที่ชายหนุ่มผู้พาแม่ซึ่งกำลังป่วยมากมาถูกเรียกเข้าไปพบ เมื่อชายผู้นั้นเข้าไปใกล้กับคนทรงที่เจ้าพ่อกำลังเข้าประทับทรงอยู่และยังไม่ได้พูดอะไรออกไป ผู้เป็นผู้ทรงหรือแม่ลูกจันทร์ก็ได้พูดขึ้นก่อนในความเชื่อของคนทั้งหลายว่าเจ้าพ่อขุนหาญเป็นผู้พูดว่า ไอ้หนุ่มคนนี้แม่ของเอ็งยังไม่ถึงเวลาตายหรอกข้าถามยมบาลแล้ว จึงรู้ว่าแม่ของเอ็งจะอยู่ได้อีก10 กว่าปี ข้าจะช่วยทำยารักษาโรคให้แก่แม่ของเอ็ง ชายหนุ่มผู้นั้นสะดุ้งและเกิดความเลื่อมใสต่อเจ้าพ่ออย่างมากเพราะยังมิทันที่ตนจะออกปากเล่าเรื่องที่ตั้งใจมาขอความช่วยเหลือแต่เจ้าพ่อกลับทราบเรื่องก่อน และผู้รับรองว่ามารดาตนจะยังไม่ตายคล้ายกับเจ้าพ่อมีทิพยเนตรและทิพโสต จึงรู้เรื่องทั้งหมดอย่างวิเศษที่สุด อันแสดงว่ามีอภินิหารดุจดังเทวดาผู้เลิศด้วยฤทธิ์และอำนาจ ฉะนั้นจึงปลงใจเชื่อถืออย่างแท้จริงทันทีและได้ถามว่า เจ้าพ่อจะให้ยาอะไรแก่แม่ของลูกช้างครับ เอ็งไม่ต้องลำบาก เจ้าพ่อในร่างคนทรงตอบและกล่าวต่อไปอีกว่า ประเดี๋ยวข้าจะให้คนของข้าเอามาให้ แม่เอ็งเคยทำบาปกรรมทรมานสัตว์มาแต่ครั้งก่อนกรรมเก่าตามมาให้ผล จึงต้องเจ็บป่วยลำบากและต้องเสียเงินไปแล้วมาก ว่าแต่ว่าถ้าข้าช่วยแม่เอ็งให้หายเจ็บได้แล้วเอ็งจะตอบแทนคุณข้าอย่างไรบ้างเล่า เจ้าพ่อกลับถามชายผู้นั้น ลูกช้างยอมถวายเจ้าพ่อทุกอย่างครับแล้วแต่เจ้าพ่อประสงค์อะไรลูกช้างไม่ขัดข้องทั้งสิ้น อะไรที่มีและหาได้เมื่อเจ้าพ่อต้องการลูกช้างขอทูลถวายหัวเจ้าพ่อทุกประการ ขออย่างเดียวให้แม่ของลูกช้างหายป่วยก็แล้วกัน ชายผู้นั้นตอบด้วยความมั่นใจเจ้าพ่อขุนหาญในร่างของแม่ลูกจันทร์ก็หัวเราะร่าด้วยเสียงอันดังแสดงว่ามีความพอใจในคำตอบของชายหนุ่มผู้นี้มาก และยังได้ถามอีกว่า เอ็งน่ะชื่ออะไรและอยู่ที่ไหน ลูกช้างชื่อเชิงบ้านอยู่ที่ตำบลหัวดงปลายคลองนี้ข้างๆกับวัดดอนบุญครับ เอ็งอายุเท่าไหร่บวชเรียนหรือยังเจ้าพ่อถามอีก ลูกช้างอายุ24แล้วครับและบวชแล้ว1 พรรษาที่วัดดอนบุญเมื่อ3 ปีที่แล้วครับเชิงตอบ เออดีเอ็งก็เป็นทิศแล้วสินะ แล้วมีเมียมีลูกหรือยังล่ะเจ้าพ่อซักอีก ยังเลยครับลูกช้างยังโสดอยู่และอยู่กับพ่อแม่ที่บ้าน พ่อแม่ของเอ็งมีลูกกี่คน เจ้าพ่อซักคล้ายมีความสนใจต่อเชิงมาก ลูกช้างมีพี่น้องทั้งหมดรวม5 คน ลูกช้างเป็นลูกคนรองที่2ครับเชิงตอบ เจ้าพ่อจึงถามอีกว่า ที่เอ็งว่าถ้าแม่เอ็งหายเจ็บเอ็งจะยอมให้อะไรทุกอย่างแก่ข้าตามที่ข้าต้องการนะ เอ็งจะรักษาคำพูดนี้ได้แน่นอนนะ แน่นอนที่สุดครับถ้าลูกช้างผิดสัญญาก็ขอให้มีอันเป็นไปตามอำนาจของเจ้าพ่อก็แล้วกัน เชิงยืนยันและพูดต่อไปอีกว่า เจ้าพ่อมีประสงค์สิ่งใดจะบอกลูกช้างเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ถ้าไม่เกินกว่ากำลังที่ลูกช้างจะถวายได้ ลูกช้างจะจัดถวายในวันนี้ทีเดียว เอาไว้ก่อนเถอะว่าเรื่องนั้นนะว่าแต่เองต้องรักษาถ้อยคำที่พูดกับข้าไว้มั่นคงกันแล้วกัน เจ้าพ่อขุนหาญในร่างของแม่ลูกจันทร์กล่าวสำทับในตอนท้ายก็พอดีมีผู้นำถาดใส่เครื่องยาต่างๆมามอบให้ จึงได้หยุดพูดและรับถาดใส่เครื่องยายกขึ้นระหว่างอกแล้วหลับตาบริกรรมปลุกเสกอยู่ครู่ใหญ่ก็วางถาดนั้นลงบนพื้น คนรับใช้ซึ่งรู้จังหวะดีก็ได้รีบเข้ามายกถาดนั้นแล้วถอยออกมา เอาเครื่องยาในถาดใส่ลงในหม้อดินใหม่ลูกขนาดเครื่องจนหมดถาดและเอาใบตองสดปิดปากหม้อ ใช้เชือกตอกผูกคอหม้อยึดใบตองไว้แล้วเอาหม้อยาไปส่งให้เจ้าพ่ออีก เจ้าพ่อเนี่ยร่างคนทรงก็รับหม้อยามาถือไว้และเอามือซ้ายรองก้นหม้อแล้วใช้มือขวาหมุนเวียนไปทางขวาตามปากหม้อพ่นเป่าคาถาอาคมลงในหม้อยานั้นอีกครู่หนึ่งจากนั้นก็เอาเฉลียวปักลงตรงปากหม้อ แล้วเรียกเชิงก็มารับหม้อยานั้นและสั่งว่า เอ็งพาแม่เอ็งกลับบ้านได้เอายาหม้อนี้ไปต้มกินก่อนต้มใส่น้ำให้ท่วมเครื่องยาก่อน ต้มแล้วให้คนเจ็บกินตอนหลังอาหารทุกวันวันละ3 ครั้งครั้งละ1ถ้วยแกง และต้องหมั่นเติมน้ำจนยาจืดหมดรสแล้วก็ให้จำเริญเสียที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในวัดแล้วมาเอายาใหม่ในวันหลัง แต่ถ้ามาคราวหน้าไม่ต้องพาแม่เองมาด้วยหรอกเองมาคนเดียวก็แล้วกัน เชิงรับหม้อยาด้วยความดีใจจากนั้นจึงได้ลาเจ้าพ่ออุ้มหม้อยาลงจากเรือนไป และช่วยกันอุ้มคนเจ็บลงเรือพอดีเป็นระยะน้ำขึ้นน้ำไหลเข้าคลองมากแล้วทำให้แจวเรือนำคนเจ็บกลับบ้านด้วยความสะดวกและต่างมีความมั่นใจว่าด้วยอภินิหารของเจ้าพ่อขุนหาญคนเจ็บผู้เป็นภรรยาและเป็นมารดาของตนจะต้องหายเจ็บป่วย เพราะเจ้าพ่อขุนหาญได้กรุณารับช่วยเหลือแล้วคงหายจากโรคในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน นับแต่วันที่มารดาของเชิงกลับมาถึงบ้านและกินยาต้มที่เจ้าพ่อขุนหาญให้มาก็เริ่มทุเลาจากอาการป่วยโดยลำดับเพราะทั้งคนเจ็บและทั้งสามีและทั้งบุตรชายหญิงของคนเจ็บต่างมีความเชื่อมั่นทั่วกันทุกคนว่าเจ้าพ่อขุนหาญกรุณาช่วยรักษาคนเจ็บและคนเจ็บจะต้องหายจากโรคในเวลาต่อไปอย่างแน่นอน ครั้นเมื่อยาต้มหม้อนั้นรสจืดลงโดยคนเจ็บที่มีอาการดีขึ้นจนเกือบจะหายเป็นปกติดังเดิมแล้วเพราะกินได้นอนหลับร่างกายแข็งแรงและเริ่มช่วยตัวเองได้โดยมีเนื้อหนังเป็นน้ำเป็นนวลขึ้น จึงได้จำเริญยาหม้อเก่านั้นตามที่เจ้าพ่อขุนหาญสั่งไว้แล้วใช้เจิงไปเฝ้าขอยากับเจ้าพ่อขุนหาญเพื่อมารักษาโรคแก่มารดาอีก เชิงจึงได้ไปที่บ้านแม่ลูกจันในวันต่อมาพร้อมกับน้องชายรวม2 คน และเมื่อถึงเวลาที่เจ้าพ่อขุนหาญเข้าประทับทรงเชิงกับน้องชายก็ขึ้นไปบนเรือนนั่งรอให้เจ้าพ่อชี้เรียก แต่ในครั้งนี้เจ้าพ่อไม่ชี้เรียกเชิงเลยเชิงจึงต้องนั่งรอเป็นเวลานานจนถึงเวลาเย็นเมื่อคนอื่นที่มาเฝ้าเจ้าพ่อกลับกันหมดแล้วเหลือเพียงเชิงและน้องชายอีก2 คนเท่านั้นที่บนเรือน เจ้าพ่อจึงชี้เรียกเฉพาะเชิงแต่ผู้เดียวให้เข้าไปพบไกลๆเมื่อเชิงเข้าไปและทำความคารวะแล้วเจ้าพ่อขุนหาญในร่างของแม่ลูกจันทร์ก็หยิบหม้อยาที่วางอยู่ข้างตัวและส่งให้และพูดกับเชิงว่า ข้ารู้ว่าเอ็งจะมาเอายาให้แม่เอ็งในวันนี้ จึงเสกยาเตรียมไว้ให้แล้วเอ็งเอาไปต้มให้แม่ของเอ็งกินแล้วอีก7 วันเอ็งก็ต้องมาพบข้าที่นี่ คราวนี้เอ็งต้องมาคนเดียวจะพาคนอื่นมาด้วยไม่ได้ ข้ามีเรื่องสำคัญที่จะบอกเอ็งแต่วันนี้ยังไม่ถึงเวลาฟ้ายังไม่อนุญาตให้บอก เชิงรับหม้อยามาวางไว้ข้างตัวและมีความสงสัยเรื่องที่เจ้าพ่อสั่งตั้งใจที่จะถามแต่เจ้าพ่อโบกมือเป็นเชิงห้ามและกล่าวกับเชิงว่า เอ็งไม่ต้องถามเรื่องที่จะให้เอ็งมานั้นเป็นเรื่องดีและสำคัญสำหรับเอ็งวันนี้ข้าหมดเวลาแล้วต้องไปก่อนเพราะฟ้าให้พระยามาตาม พอพูดจบร่างของแม่ลูกจันทร์ก็งนเงนงนเงนและสั่นไปทั่วทั้งตัว สักครู่ก็หงายพิงลงที่หมอนข้างด้านหลังที่นั่งหลับตาคอพับอยู่และหายใจหนักๆหลายครั้ง สักครู่ใหญ่จึงลืมตาขึ้น โดยมีผู้รับใช้มานวดถูตามแขนขาจนทั่วแล้วแม่ลูกจันทร์ก็ลุกขึ้นนั่ง หันกราบไปยังโต๊ะบูชาที่ตั้งไว้บนบ้านจากนั้นแม่ลูกจันทร์ก็พูดถามเชิงซึ่งนั่งอยู่ณที่นั้นว่า พ่อคุณบ้านอยู่ถึงไหนจ๊ะ เชิงรู้สึกประหลาดใจมากที่เสียงพูดของแม่ลูกจันทร์ขณะที่เจ้าพ่อขุนหาญเข้าประทับทรงและเมื่อตอนที่ออกทรงแล้วแตกต่างกันมากเพราะขณะเจ้าพ่อเข้าประทับทรงแม่ลูกจันทร์พูดจาเสียงดังผงผาง มีลักษณะค่อนข้างจะดุดันแต่เมื่อออกจากร่างทรงแล้วแม่ลูกจันทร์พูดจาไพเราะ แม้เสียงดังก็ยังมีลักษณะละมุนละไมเชิงจึงตอบว่า บ้านผมอยู่หัวดงครับ โอ้โห แม่ลูกจันอุทานออกมาแล้วถามกับเชิงว่า บ้านอยู่ตั้งไกลถึงปลายทางไปมาทั้งทีไกลเหลือเกินและนี่ก็เป็นเวลาเย็นแล้วกว่าพ่อจะกลับถึงบ้านก็ดึกดื่น อยู่กินข้าวเย็นสักมื้อก่อนเถิด เชิงก็รีบปฏิเสธเพราะมีความเกรงใจแต่แม่ลูกจันก็อ้อนวอนด้วยถ้อยคำอ่อนหวาน จนเชิงใจอ่อนจึงต้องอยู่รับประทานอาหารเย็นในวันนั้นพร้อมกับแม่ลูกจัน โดยฉันผู้น้องชายของเชิงอยู่ร่วมวงรับประทานด้วย อาหารที่แม่ลูกจันจะเลี้ยงเชิงกับน้องชายมื้อนั้น เป็นอาหารซึ่งทำอย่างอร่อยหลายอย่างและล้วนเป็นของดีๆทั้งสิ้นคล้ายกับได้เตรียมไว้ทำไว้เลี้ยงคนที่สำคัญทีเดียว เชิงและน้องชายจึงรับประทานได้มากทั้งแม่ลูกจันก็พยายามพูดคุยกับเชิงอย่างสนิทสนมโดยแสดงความอกเอาใจต่อเชิงอย่างดีเป็นพิเศษ และเมื่อเสร็จจากการรับประทานอาหารแล้วก็ยังชวนเชิงสนทนาอยู่อีกนานจนเวลาทุ่มเศษ เชิงและน้องชายจึงได้โอกาสและลาแม่ลูกจันกลับบ้าน7 วันต่อมาเชิงก็ได้มาที่บ้านแม่ลูกจันอีกตามที่เจ้าพ่อขุนหาญสั่งไว้ และเมื่อเจ้าพ่อขุนหาญเข้าประทับทรงแล้วก็ยังไม่ได้เรียกเชิงเข้าไปพบ และจนเมื่อหมดคนที่ชี้เรียกแล้วจึงได้เรียกเชิงเข้าพบ เชิงได้เข้าไปและโดยความเลื่อมใสจึงกราบแสดงความคารวะเจ้าพ่อ แล้วนั่งพับเพียบเรียบร้อยลงใกล้ๆกับแม่ลูกจันทร์ซึ่งเจ้าพ่อกำลังเข้าทรงอยู่ แม่ลูกจันทร์ซึ่งเจ้าพ่อขุนหาญประทับทรงอยู่นั้นได้ถามเชิงว่า แม่ของเอ็งหายแล้วใช่ไหม หายแล้วครับเชิงตอบ แล้วเอ็งลืมสัญญาหรือยังสัญญาที่เอ็งเคยพูดไว้กับข้านะเจ้าพ่อถามเชิงจึงตอบว่า ลูกช้างยังไม่ลืมครับเจ้าพ่อต้องการอะไรจากลูกช้างก็ขอให้บอกมาเถิดครับ เจ้าพ่อขุนหาญในร่างของแม่ลูกจันหัวเราะกากใหญ่และพูดกับเชิงว่า ฮ่าฮ่าฮ่า เอ็งเป็นคนดีและข้าก็มีข่าวดีที่จะบอกกับเอ็งด้วย คือฟ้ากำหนดว่าจะต้องเอาคนในบ้านของเอ็งภายใน7 วันนี้คนหนึ่งเพราะจำเป็นต้องเอาไป แต่ข้าขอไว้ฟ้าขัดไม่ได้ก็ยอม แต่มีข้อตกลงว่าคนในบ้านของเอ็งซึ่งมีอยู่7 คน แต่ต้องไปจากบ้านเสียคนหนึ่งให้เหลือเพียง6 คนเท่านั้นข้าจึงขอท่านเพื่อเอามาอยู่คอยปฏิบัติข้าคนหนึ่ง และฟ้าตกลงให้ข้าเลือกจะเอาใครก็ได้ข้าจึงเลือกเอ็ง ฉะนั้นเอ็งจะต้องมาอยู่คอยรับใช้ข้าที่นี่มีกำหนด7 ปีจึงจะกลับบ้านได้เอ็งจงรู้เรื่องไว้และต้องปฏิบัติตามที่ข้าบอกจะขัดข้องหรือเปล่า เชิงได้ฟังก็ตกใจและซักว่า เรื่องอะไรครับที่ฟ้าหรือเทวดายมบาลจะต้องมาเอาคนในบ้านผมไปด้วย เพราะฟ้าได้กำหนดไว้เช่นนั้นและจะขัดไม่ได้ แต่ก็พอจะขอผ่อนผันได้ข้าก็คิดดูแล้วจะปล่อยให้พ่อหรือแม่ของเองไปก็สงสารเพราะลูกหลายครั้นจะให้เอาพี่ของเองไปก็ขาดคนที่เป็นกำลังช่วยพ่อแม่เองทำกิน จะให้เอาน้องๆเองไปหรือก็ล้วนยังอายุน้อยกันอยู่ และคนที่เป็นผู้ชายก็ยังไม่ได้บวชเรียน และเมื่อฟ้ายอมให้ข้าโดยตกลงว่าต้องให้ผู้นั้นออกไปจากบ้านภายใน7 วัน ข้าจึงเลือกเอาเองเพื่อมาคอยปฏิบัติรับใช้ข้าที่นี่เพราะบ้านนี้ก็เป็นบ้านของหลานข้าแท้ๆและข้าต้องลงมาทุกวันเว้นแต่วันพระเพราะต้องไปประชุมกับเทพทั้งหลายเพื่อพิจารณากรรมเวรของมวลมนุษย์ เอ็งจะตกลงว่าอย่างไรก็ให้รีบพูดมาถ้าเอ็งไม่ยอมข้าจะได้ให้ฟ้าทำตามที่กำหนดไว้ เจ้าพ่อขู่เชิงในตอนท้ายเชิงคิดดูแล้วและด้วยความที่เลื่อมใสและเชื่อถือในอภินิหารของเจ้าพ่อขุนหาญ เพราะเห็นความศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยรักษามารดาตนซึ่งเจ็บหนักให้หายป่วยได้ในเวลาอันรวดเร็ว จึงได้รับปากยอมตกลงกับเจ้าพ่อที่จะมาอยู่รับใช้เจ้าพ่อที่บ้านนี้มีกำหนดเวลา7 ปี โดยจะได้กลับไปร่ำลาบิดามารดาที่บ้านก่อนแล้วจะได้มาอยู่ตามที่ตกลงกันไว้ต่อไป